ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง 3D Lovely นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ
สวยไหม
<laughs> สวยไหม
สีชมพูหนูเป็นคนเลือก สวย ไหนให้หนูลงไปข้างล่างอะ
ก็ขึ้นมาหาไง
คิดถึงกวางอะ
หนูเรียกพี่ว่าอะไรนะเมื่อกี้
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เมื่อกี้อะไรอะไรครับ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 นะ
หิวครับหิวครับบอกว่าหิวพี่ต้องเล่นเล่นกับหนูหน่อย
อ่ะฮะ <laughs> พี่เล่นอยู่แล้ว อืม
หนู อยากเล่นอ่ะ
อืม
อยากเล่นสองคน
ได้ครับได้ครับพี่เล่นด้วย
เล่นนะ
เล่นครับ
เล่นอะไรเล่นถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่พี่ขอส่ง โอ้โหขอบคุณนะครับ นี่ดูดิลงมาจากบ้านก็เห็นเลยมีคน
ขอบคุณแฟนคลับนะคะ ส่งมาให้
ส่งมาให้นะครับมาจากแฟนคลับนะครับก็โหดีใจมากๆเนื่องในวันตรุษจีนนะครับนี่
ค่ะ
มาเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
เสียเสีย
เซียเซียคือ
ขอบคุณ
แล้วเนี่ยเขาเขียนว่า คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนามั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีซินเจิ้งลู่อี้ซินเหนียนฟาฉายไหนหนูลองพูดสิ
ซินเจียยูอี้ซินเหลียนฟ้าฉาย
<laughs> ครับก็ขอบคุณมากๆนะขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้นะครับเดี๋ยวจะทานให้หมดเลยนะครับก็ขอให้คำอวยพรนี้ส่งกลับไปให้ทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมมีของตรุษจีนแจกเหมือนกันนะครับ 2 ทุ่มเจอกันในไลฟ์สดนะครับมีแจกทองเดี๋ยวแจกเสื้อด้วยเดี๋ยวแจกของนู่นนี่นั่นนะครับเจอกัน
ครับผม
2 ทุ่ม
พี่ตรงหนูไม่มีแรงเขียนเลย
เจอกันค่ะ
ฮะ
หนูไม่มีแรงเขียนเลย มันเยอะเกิน <laughs> ให้หนูเขียนหมดเลย